มวยปล้ำมวยต่างประเทศ
ต่างประเทศ มวยก็มวยปล้ำ มันมวยไทยเด้อ
ตีกัน ตีกันคือกันล่ะ คันได้ปล้ำลงแล้ว บ่มีได้ลุก
ติ อัดตีติ
เออ นำอยู่หั่นล่ะ นั่งเต็งไว้เลยล่ะ
ได้เงินหลายบ่บ่น่ะ
จักเท่าไหร่บ่ซุมนี่ มีหลายล้านอยู่น่ะ
ไปเหรอ เจ้า คืออยู่ เจ้าแข็งแรงเด้ เจ้าปึ้งเด้ เออ เออ ไปว่า ไปลองเบิ่ง คันได้แชมป์เด้ แชมป์มวย โอ้ ดังแล้วเจ้า ได้ตีกับบัวขาวได้แท้แล้ว เออ
โอ้ บัวขาวได้แสดงหนังอยู่แล้วเนาะ
โอ้ บัวขาวเขานั่นแล้ว เขาโด่งดังแล้ว บัวขาวอ่ะ เจ้าไปยังที่ดังคือบัวขาวละ เออ
ดำปี้เว้ย
<laughs> ดำปี้ไปเลยไหม ดำปี้ไปเลยไหม
ดำปี้บัวขาวแสดงหนัง
เอ้า ก็ดำปี้เนาะ บัวขาวก็ดำอยู่เนาะ คนดำจังไดเนาะ
โอ้
เราคนดำด้วย ไอ้บัวขาวอ่ะ
ก็เดี๋ยวเห็นว่าก็ได้
โอ้ เราดำเห็นเด้เนาะ เราดำเนาะ <laughs> ชื่อหมื่นไปขาวจังไดเราดำอ่ะ
แสดงหนังบัวขาว
โอ้ ธรรมดาเนาะ คนเขามีความสามารถหลาย เขาแสดงหนังเอาไว้เนาะ เจ้าไปตีบาท 2 บาทก็ได้แสดง
มันบัดนี่คือว่าได้แสดง
ผู้ใด
บัดสมรัก
แสดงเนาะ สมรักอ่ะ
แม่นบ่
เออ แสดงเลย สมรัก คำสิงห์อ่ะ
โฆษณาปุ๋ยสิ
บ่ แสดงคือกัน หลายเรื่องแล้ว สมรักอ่ะ สามารถมันอ่ะ สมจิต จงจอหอมันน่ะ เขาแสดงอะไรเราจะมาเบิ่งเทียบกันล่ะ
บัวขาว บัวดำเหรอ
ฟังข่าวอีนั่น อันหมอลำวงหมอลำสาวน้อยอะ อีหยัง มันไปจก อันนั้นอยู่ศาล อยู่ไสบุ เขาได้เลขกันมันหาก็ถืก แต่กระเซียวน่ะ เออ 5225 น่ะ เจ้าก็ไปนั่งได้ไหม ห่มผ้าขาวได้ไหม <laughs> จกหนวดยาวๆ ห่มผ้าขาวตุ้สู้อยู่น่ะ <laughs> หยังก็
บ้าเหรอ
บ่บ้า ไผว่าบ้าเนาะ ดังอยู่เนี่ย
ตาคนเห็น
ท่วงเนาะ ไผมา โอ้ย ผู้ใดผู้ที่ถืกเลขมาเด้อ ว่าซั่นน่ะ เนอะ
ย่านกันเลย
<laughs> ย่านจังได๋ บอกเลขแม่ที่ย่านกันเนี่ยเนาะ เจ้าก็ได้ เออ กล้าเฮ็ดบ่ คือจารย์ดุลเหรอ <laughs> เปิดสำนักเนาะ แต่มันเฮ็ดคือแต่มันเอาผ้ายันต์เอาหยังมาติดแน่นเนาะเนี่ย เออ เขียนยันต์เขียนหยัง เอาธงชาติมาติด โอ้ เป็นสำนักเลยน่ะ แต่งนั่นแต่งนี่เป็นวะ โอ้ ยามมื้อเช้ามืนตาขึ้นมาเนี่ย ตื่นโลดนี่น่ะ เจ้าเนี่ยว่าซั่นน่ะ
จารย์วุฒิแท้
โอ้ บ่แพ้ดอก
จารย์วุฒิแท้ท่านเนี่ย